สวัสดี EP เที่ยง EP 2 นะครับ ก็จะมาลงนี่ครับผมที่เหลือของภาคเที่ยงนะครับ มีนิเคอิบ่ายกับเกาหลีนะครับ ไต้หวันลงแล้วเนาะ ไต้หวันกับไทยเที่ยงลงแล้วครับ เหลือนิเคอิบ่ายกับเกาหลีนะครับ เอาไปดูอย่างด่วนกันเลยนะครับผมนะ จะได้คิดเตรียมการทันนะสำหรับ FC ให้ถูกใจหรือเปล่าไม่ถูกใจอะไรยังไง ถ้าถูกใจก็ตามมาชอบก็ตามมาครับ ไม่ถูกใจก็ผ่านแค่นั้นนะครับ ผมวันไหนเข้าเข้าเด้งๆก็จัดตามกันมาครับวันไหนไม่ค่อยจะเข้าก็ผ่านไปนะครับ เล่นง่ายๆครับการตามหวยนะครับผมนะ หวยเดินเข้าเป็นเงินตามตามตามได้เงินครับ หวยหลุดหลุดหลุด <laughs> พอครับอย่าตามครับผมนะ ประมาณนี้ก็ไปดู ตัวเที่ยงตัว แรกก่อนนะครับ คือไต้หวันกับไทยเที่ยงครับ ถ้าเข้าก็ค่อยมาตามพวกนี้ต่อนะครับผมนะ ถ้ามันเข้านะ ถ้ามันไม่เข้าหวยไม่เดินอะไรแบบนี้ทางไม่มา ก็ให้ผ่อนนะครับ จากเล่นเยอะก็ไปเล่นเบาๆติดไปลุ้น หรือว่าไปจกของคนอื่นก่อนก็ได้นะครับแอดมินไม่ว่าสำหรับ FC นะครับ ทุกคนต้อง มันเป็นสูตรสำเร็จของการตามหวยนะครับผมนะ ถ้าเข้าก็ตามครับ ไม่เข้าก็ผ่านแค่นั้นนะครับผมนะ โอเคนะ เข้าใจกันนะสำหรับคนตามนะครับผมนะ นิเคอิบ่ายครับแอดมินฟัน6นะครับจอนี้65นะครับ เสียงเครื่องจักรใหญ่ผ่านนะครับจอนี้65นะครับผม265นะครับ6376 4760และ5265โชคดีมีเงินใช้กับนิเคอิบ่ายนะครับผมตัวต่อมานะครับ หุ้นเกาหลีครับแอดมินฟัน9นะครับผม89ครับ789นะ7989 8090และ8292โชคดีมีเงินใช้ EP บ่าย EP 2ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับแนวทางดีๆแบบนี้ก็จะไปถึงหน้าจอมือถือของทุกท่าน ไว้ให้รับชมว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านโดยการกดที่ปุ่มกระดิ่งและรับทุกคลิปไว้รับชมทุกคลิปนะครับผมโชคดีมีเงินใช้ภาคเที่ยง EP 2ครับรวยๆครับผม